เอาละค่ะ เออมินว่าเรามาสนุกกันต่อดีกว่านะคะ เอาละค่ะ <laughs> มาลายองกันดีกว่าค่ะ
ชนครับชน <laughs> ระยอง <laughs> นี่ คุณมิ้นเมามากแล้วนะครับนะ
ค่ะ
เอ๊ะนี่หนูเล็กหายไปไหนแล้วครับ
อ๋อ หนูเล็กอะคะ พ่อของเขาอะค่ะ โทรมาให้กลับบ้านด่วนนะคะ ก็เลยกลับไปแล้ว
อ่ะ
อ้าว
แล้ว คุณจะกลับบ้านยังไงล่ะคะ
จริงๆแล้วชายแดนละค่ะ ไปส่งไปส่งมิ้นค่ะ
เฮ้ย ทำไมต้องเป็นผมล่ะครับ
เอ้า ก็ อุ๊ย คือมินกลับไม่ถูกนี่คะ ถนนหนทางกรุงเทพตอนนี้ก็เปลี่ยนไปหมดแล้วว่ามินเพิ่งกลับมาจะกลับยังไงล่ะคะ
โอ้
เออ อ่ะงั้นชายแดน
คือ
นายไปส่งคุณมิ้นแล้วกันนะ
เฮ้ย
ขืนให้คุณมิ้นกลับเองเนี่ยมีหวังโดนผู้ชายแถวนี้ฉุดไปก่อนนะ
โอ้ไม่ไม่ส่ง
โอ้ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะคุณป่าน คือมินน่ะไม่ไปกับผู้ชายไม่เรื่องหน้าหรอกนะคะ มินเนี่ยเป็นคนรักใครรักจริงค่ะชายแดน
โอ้ครับไม่เหมือนผมเลยครับผมก็รักใครรักจริงรักแฟนผมครับรักจริงๆนะครับรักจริงๆครับ
<laughs> น่าอิจฉาคุณจังเลยนะคะ มีผู้ชายมาบอกรักต่อหน้าแบบเนี้ย <laughs> อืมชักอยากจะรักชายแดนบ้างแล้วสิคะ
เฮ้ย เออ
โอ้ยคิดมากค่ะ รักแบบเพื่อนค่ะ
โอ้ <laughs> แล้วไป
คือว่าจริงๆนะคะ มินเนี่ยเป็นคนรักเพื่อนมากเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนมินเจ็บเนี่ยมินก็เจ็บค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนมินเสียใจเนี่ยค่ะมินก็จะเสียใจมากกว่าเป็นร้อยเป็นพันเท่าเลยล่ะค่ะ
อ๋อ
เออ ชายแดนฉันว่ารีบไปส่งคุณมิ้นเถอะเธอพูดจาเริ่มไม่รู้เรื่องแล้วล่ะ
ครับ โอ้คุณป่านแล้ว ไปส่งไม่
ไปเถอะนะไม่ต้องห่วงฉันเดี๋ยวฉันกลับบ้านเองได้อีกอย่าง ฉันไว้ใจนาย
เออไม่
เถอะนะ
ไม่ อืม
<laughs> คุณป่านเนี่ยนะคะ ใจกว้างกว้างค่ะ อุ๊ย ถ้าเกิดเป็นแฟนเก่าของคุณชายแดนนะคะ ถ้ารู้ว่ามีไปคุยกับผู้หญิงคนอื่นนะคะโหป่านนี้คงโกรธหัวฟันหัวเหวี่ยงร้องไห้ยิ้มป่องกลับบ้านไปแล้วล่ะค่ะ
แฟนเก่า
ค่ะก็ คุณป่านเนี่ยนะคะ เป็นแฟนใหม่คุณชายแดน
เออ
ส่วนแฟนเก่าคุณชายแดนน่ะก็หนูเล็กไงคะ
เฮ้ย นี่คุณมิ้นคุณพูดอะไรของคุณนะครับคุณเมาแล้วนะครับกลับบ้านเถอะครับ
ก็คุณหนูเล็กเป็นแฟนเก่าของคุณไม่ใช่หรอ
เฮ้ยคือไม่
นี่
เออ
ชายแดน คุณหนูเล็กเนี่ย เป็นแฟนเก่าของนายจริงเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ย